สวัสดีค่ะ พี่บูเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัว ชิดะคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะจริงๆเราไม่ควรเรียกมันว่าคอลลาเจนเลย เพราะว่าในตัวของชิดะเองเนี่ยนะคะ มีคอลลาเจนและอาหารผิวกว่า 16 ชนิดรวมตัวกัน เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นที่มาของคำที่ว่าพี่คะทำไมหนูกินแบบว่าคอลลาเจนตัวอื่นมันไม่ขาวเลยทำไมกินของพี่เนี่ยขาวจนเพื่อนทักเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คอลลาเจนจ้ะมันมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของผิวล้วนๆเลย คือพี่เอาแบบแต่ละตัวที่ช่วยเรื่องผิวทั้งหมด องค์รวมของผิวทั้งหมด มาไว้ในชิดะ มันเลยช่วยทำให้ขาวได้เร็วขาวได้ไวแล้วก็เวลาที่ออกแดดเนี่ยเราไม่แสบผิวเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครกินแล้วเนี่ยผลลัพธ์ไม่มีอย่างที่พี่พูดเอามาคืนเลยนะคะ เพราะว่าเราก็การันตีถึงผลลัพธ์เนื่องจากว่าพี่ขายไปเนี่ยเยอะมากแล้วแล้วทุกคนมารีวิวบอกพี่หนูอ่ะแบบอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยก็บอกว่าพี่เนี่ยหนูกินไปแล้วผิวหนูขาวจนเพื่อนทักหนูกินไปแล้วเนี่ยผิวหนูดีขึ้นมากผิวหนูลื่นมากขึ้นนะคะ ในช่วงแรก step แรกของการกินชิดะเนี่ยเราจะรู้สึกผิวลื่นก่อน ช่วงถัดมาก็จะเริ่มใส ช่วงถัดมาอีกก็จะขาวใสแล้วก็ผิวลื่นด้วยชุ่มชื้นนะคะ เวลาที่แต่งหน้าเนี่ยแป้งก็จะติดหน้าได้ดีนะคะ ก็จะ glow glow หน่อยนะคะ เวลาที่อดนอนเนี่ยหน้าก็จะไม่เหี่ยวตื่นขึ้นมาหน้าก็จะฉ่ำจะวาวอยู่จะ glow อยู่นะคะ ใครไม่เชื่อลองดูนะคะกระปุกเดียวไม่เสียหาย ถ้าไม่ดีพอเอามาคืนกันนะคะ ตัวชิดะคอลลาเจนเนี่ยจากที่บอกนะคะ นอกจากมีคอลลาเจนแล้วเราพูดก่อนว่าคอลลาเจนที่พี่ใส่เนี่ยมันแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปยังไง คอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่ได้ลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่น เครื่องหมายลิขสิทธิ์ตัวนี้ก็คือ hacp นะคะ hacp เนี่ย H ก็คือ High นะคะ A ก็คือ Advanced นะคะ C ก็คือคอลลาเจนนะคะ P ก็คือเพปไทด์ก็คือ High Advanced Collagen Peptide นะคะ ตัวเนี้ยทำไมเขาถึงได้ลิขสิทธิ์ขึ้นมาก็คือเขาเอาตัวคอลลาเจนเวลาเรากินคอลลาเจนเข้าไปนะคะ เราต้องกินเยอะเห็นป่ะเป็นหมื่นมิลลิกรัมหลายๆหมื่นมิลลิกรัมถึงจะเห็นผล เพราะว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายต้องย่อยเป็นกรดอะมิโน แล้วมาจับขากันให้ครบ3ขาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของผิวในเรื่องของข้อก็ตาม ซึ่งจริงๆแล้วพอมันย่อยแล้วอ่ะมันจะเหลือขาแต่ละขาขาที่1ขา2ขา3เนี่ยพูดง่ายๆนะคะ ไม่รู้ว่าเหลืออะไรบ้างแล้วกว่า มันจะจับมารวมตัวกันแล้วเหลือตัวที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่กินเข้าไป แต่ตัว hacp เนี่ยคือเขาเอามาผ่านนวัตกรรมที่มันจับให้ครบองค์ประกอบของตัวคอลลาเจนแล้วพอกินเข้าไปสามารถเอาไปใช้งานได้เลย มันเลยเห็นผลได้เร็วและเห็นผลได้ดีกว่าคอลลาเจนยี่ห้ออื่นๆนะคะ ตัวมันเองเนี่ยกินน้อยกว่ายี่ห้ออื่นถึง 10 เท่าเลยก็เห็นผลนะคะ ตัวราคาเองก็แพงกว่ายี่ห้ออื่นถึง 10 เท่าเหมือนกันนะคะโอเค แต่นอกจากตัวคอลลาเจน hacp ที่เป็นแบบพระเอกของมันแล้วก็ยังมีนางเอกอีกหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นตัว rosehip ที่เป็นราชินีหรือว่าเราแบบเทียบเท่ากับตัว astaxanthin เลยที่ถ้าใครๆรู้เนี่ยก็จะรู้ว่าตัว astaxanthin เนี่ยเป็นราชินีของ antioxidant เลยนะกินเข้าไปก็มีส่วนช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะ มีตัว L-Glutathione นะคะของญี่ปุ่นที่เราผ่านการวิจัยเลยว่าตัวนี้ช่วยให้เราขาวขึ้นได้จริงๆนะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการดีท็อกตับได้ด้วยนะคะมีตัว rice สารสกัดจากข้าวนะคะ rice ceramide ที่ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหนังชั้นนอกเนี่ยผิวหนังกำพร้าของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะทำให้น้ำเนี่ยไม่ระเหยออกแล้วก็เวลาที่เราโดนแดดเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันแสงแดดไม่ให้เข้ามาใต้ผิวได้อย่างเร็วด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเราก็จะมีสารสกัดอีกเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นแบบ grape seed นะคะสารสกัดจากแบบ Q10 โคเอนไซม์ Q10 ตัววิตซีนะคะซึ่งแต่ละตัวที่พี่ใช้เนี่ยเป็นสารสกัดที่เราใส่จริงเน้นจริงๆเพราะว่าถ้าใครดูตัวองค์ประกอบเนี่ยคอลลาเจนเราใส่ไปแค่100เพราะพี่บอกแล้วว่าเราใส่แค่น้อยมันก็เห็นผลในตัว1เม็ดเนี่ยมันมี500มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นอีก400มิลลิกรัมเนี่ยพี่สามารถใส่สารสกัดได้แบบแน่นมากๆนะคะพอใส่เข้าไปได้เต็ม max เต็มโดสของมันเนี่ยก็เลยทำให้เป็นผลลัพธ์อย่างที่ทุกๆคนกินแล้วบอกว่าพี่คะทำไมหนูกินตัวอื่นมาเนี่ยก็มีตัวแบบตัวที่เห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างแต่พอกินของพี่เข้าไปเนี่ยหนูกินแล้วเห็นผลเร็วมากเร็วกว่าตัวอื่นๆนะคะแล้วขาวจนเพื่อนๆทักอันนี้ก็เป็นที่มาของมันนะคะว่าทำไมมันไม่ควรเรียกว่าคอลลาเจนนะคะแต่มันคืออาหารผิวเข้มข้นที่กินแล้วได้ผลลัพธ์เรื่องผิวโดยเฉพาะเลยแล้วก็เรื่องผมด้วยเรื่องเล็บด้วยเพราะว่าตัวคอลลาเจนช่วยทั้งเล็บช่วยทั้งผมแล้วก็ช่วยทั้งผิวนะคะคอลลาเจนมีอยู่ทุกส่วนเลยในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นกินชิดะเห็นผลแน่นอนนะคะลองกินดูนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นผลเหมือนตามที่พี่บอกนะคะ เอามาคืนพี่ได้เลยเพราะว่าพี่กล้าการันตีว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเห็นผลจริงแล้วก็ดีจริงนะคะ